สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับมันมีความทรงจำเก่าๆนะครับในช่วงวัยเด็กนะครับเดี๋ยว เรามาถามญาติๆหรือว่าแม่ของผมนะครับว่า ผมชอบอะไรในช่วงวัยเด็กนะครับเนี่ย โอ้ยายหมอนมาพอดีเลยบัดนี้ ยายหมอน มาแต่ไสนี่
มาแต่ซอยงานศพ
โอ้มาแต่ซอยงานศพบ้านใดบ้านคลิปคามินบ่
บ้านขมินหลวงปู่เสาแล้วเสียชีวิต
บัดนี้ให้อันนี้ให้ถามแน่ตะกี้อันนี้นิคมออนทัวร์นี่มักอีหยังที่สุดสมัยอันวัยเด็กหน่อยไหม
มักหนัง
<laughs>
<laughs> มักหนังเอาเสียวผ้ายางในถุงปุ๋ยเนี่ยนะไปเฮ็ดจอมเขากับโป๊กผ้าเป็นอะโหล มัดใส่เสา
เออ
แล้วก็พากหนัง
เออ
ยิ่งกั้นปิวปิวแล้วเด็กหน่อยตาเด็กหน่อยแค่กี่ มัก <laughs> พุ่นไปอยู่สวนเป็นไงอึงพุ่น
โอ
ไป้เล่นเหลืองเรียนมาไปสายแต่หนังอยู่พุ่นแหละ
อืม
ไปก้างหนัง
อืม
ก้างจ้อหนังเอาผ้ายางเฮ็ดจ้อ
อืม
มักแห้งนิคมออนทัวร์มักหนังเฉพาะอันนั้นถ่ายคลิปยังถ่ายแต่หนัง
<laughs> ถามเลยนะแม่บอกว่าแต่ก่อนนิคมออนทัวร์มักหยังเป็นวันเด็กนะวันนี้ก็เลยอยากรื้อฟื้นความทรงจำว่าแม่จำผมได้เรื่องอะไรในการ ที่ว่าชอบอะไรมากที่สุดตอนวัยเด็กอะนะ
ถึงเรียนมากก็ไปเผาจ้อหนังหนังสายอยู่บ้านใดก็นำไปเบิ่งจ้อมันจังกลับมาบ้านยามมื้อแลง ก็พากันหอบสาดไปเบิ่งยามเช้าก็กลับมา
แม่หัวขวนว่าสันแม่หัวเราะมากเลยตอนที่ผมไปถ่ายเห็นเด็กๆนั่งหน้าจอนะเพิ่นหัวว่าสันเพิ่นว่าโอ้ยจะแม่นขึ้นฮอดสมัยแต่เป็นเด็กหน่อยเพิ่นว่า
เบิ่งหนังจนแกงขอรอยามเช้าก็หาบอันนั้นอันหอบสาดมาตะเหยาะตะเหยาะ
<laughs>
<laughs> มักแห้ง
อืม
แต่ก่อนไปนอนนาเอาหมาไปเลี้ยงนำอยู่ทุ่งนาไปเฮ็ดตุ่มตีเขาไปตีเขาอยู่นา
อืม อืม
กับพ่อกับแม่สมัยแต่เด็กน้อยอยู่
อืม
ยังบ่ทันใหญ่ ไปสายแต่หนัง <laughs> เลิกเรียนมาถอดเสื้อผ้าได้ก็ไปสายหนังอยู่สวนมดวาดเขียนสมมุติอันมาแต่โรงเรียนน่ะมีแต่วาดหนังมักหนังชอบหนัง
อืม
ชอบทุกวันนี่ล่ะไปถ่ายคลิปก็ถ่ายแต่หนัง
อืม เอา
หน่วยใดไปบ่อนใดบริการใดถ่ายบ่อนใดก็ไปนำถ่ายคลิปซุมื้อชอบแรง
อืม บ่ได้ไปเอาหอนงัวหอนควายนะสมัยตะกี้ว่าอันพ่อแม่อันเอาไม้ทางตะกี้ไปเบิ่งหนังสอดแจงเนาะทางเฮือนนะสมัยตะกี้ลุกลุกไปค้มลุกลุกคนน่ะ
<laughs>
<laughs> เออ
มักแรง
อืมนะ
ไปถ่ายเด็กน้อยนั่งสะลอสะแลมันก็เห็นอดีตแต่กี้เจ้าของแหละเนาะแม่เห็นแม่นั่งเบิ่งแม่ก็หัวแหล้วเนาะ
เออแม่ แม่นั่งชมคลิปผมแล้วก็หัวเราะนะครับนึกถึงผมตอนเป็นเด็กนะก็เลยมีความทรงจำขึ้นมาก็เลยเห็นแม่เดินมาก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปแม่ให้แม่เล่าให้กับคุณผู้ชมฟังว่าว่าผม ชอบเป็นการส่วนตัวว่าชอบหนังกลางแปลงจริงๆครับทำด้วยใจรักนะครับถ่ายคลิปเนี่ยก็เพราะว่าใจรักหนังกลางแปลงในเคยมาเคยชอบมาชื่นชอบมาในสมัยเด็กหน่อยนะครับนี่คือจากปากของ แม่หมอนนะครับขอบคุณครับแม่ครับไหวแม่ไหวแม่วันเด็กวันเด็กเด้มื้อนี้เพิ่นใหม่เฮ็ดเว้าไว้ความทรงจำของนิคมออนทัวร์ให้ฟังมาบ้านญาติอีกคนนะครับนี่บ้านน้านะครับแต่ก่อนผมก็มากางจอหนังตรงนี้แหละครับนี่ว่านั่นเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่อ้าวหวัดดีนะด้ามเฮ็ดหยังนอนนี่
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังนี่
สินึ่งปลา
โอ้
ปลาใส่มะเขือ
เว้าความทรงจำให้ฟังแหน่ว่าอันนี้ผมนี่ชอบหยังนิคมออนทัวร์ชอบหยังสมัยแต่กี้เด็กน้อย
ชอบเป็นอันเปิดตู้เพลง เปิดตู้หนัง เฮ็ดหนัง
โอ้
เอากระสอบปุ๋ย ถุงยางในปุ๋ยมาเฮ็ดจอหนัง
อืม
ตั้งฉายหนัง
เออ
ตอนหมาตายก็ทำบุญให้หนัง เอ้ย ทำบุญให้หมาแล้วก็เปิดจอหนัง ฉายหนังอยู่พุ้นตะกร้าพุ้นละ
โอ้ ยังจำได้อยู่บ่
สมัยพุ้น
สมัยเป็นเด็กน้อยน่ะ
สมัยเป็นเด็กน้อย เอาเทปไปเปิด เทปสมัยตะกี้ ไปเปิดฉายหนังอยู่พุ้น
กะลา กะลาบักพร้าวนำเนาะ
กะลาบักพร้าว
เออ เฮ็ดเป็นฮ่อนสมัยตะกี้ จอหนัง ผ้ายางนี่เป็นความทรงจำของญาติๆที่วัยเด็กของผมนะครับ นี่เพิ่นก็ยังจำได้อยู่ว่าเล่าให้พี่ท่านผู้ชมฟังว่าผมชอบเป็นการส่วนตัวเนาะ หนังกลางแปลง โอ้ เฮ็ดกับข้าวเนาะ เอาละครับนี่ เพิ่นกำลังนึ่งปลา โอ้ ครับครับ อ่ะ วันเด็กแห่งชาติ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ผมฉายหนังจอกางจอผ้ายางสมัยก่อนนะครับนี่ เอากระสอบถุงปุ๋ยนะครับ กระสอบผ้ายางข้างในปุ๋ยมาทำจอหนังนะครับ เป็นเรื่องราวเก่าๆนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ มาตัดออก แล้วก็เอาไม้ลำปอเป็นโครงนะครับนี่นะครับ เป็นโครงหนัง เอากะลามะพร้าวเป็นฮอนนะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นหน่อยก็เป็นวิทยุมาหลังๆนะครับ วิทยุทรานซิสเตอร์มาเปิดในจอหนังให้เป็นเครื่องเสียงหนังนะครับ แหม มักอีหลีตะกี้ครับ มาบุกถึงบ้านน้านะครับ มาถามป้านะครับ เนี่ย มาถามป้าที่บ้านน้านะครับ โอ้ เฮ็ดหยังกินล่ะ โอ้ ให้ถามแหน่เด้อ เรื่องหนึ่ง ให้ถามแหน่ว่า อันตอนเด็กน้อยนั่นข้อยมักอีหยังหลายหลายที่สุด
โอ้ เด็กน้อยบ่
ครับ
มักเล่นหนังเลยเนาะ
โอ้
มักเล่นหนัง มักเล่นหนังโบราณเนาะ เล่นแฮง
เออ
เออ มักหนังแฮง
โอ้
เออ มักแฮง ชีวิตมักหนังแต่น้อยๆพุ้น เออย่างก้างเฮ็ดฉายหนัง
เอา ป้ากำลังจะกินข้าวนะครับ วันนี้ให้เห็นถึงยังก่อนสมัยตะกี้เนาะ เป็นเด็กน้อยว่ามักอีหยังนะครับ
สมัยแต่แรกเกิดแต่ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะ
โอ้
ชีวิตก็คือมักหนังนั่นล่ะ
ครับครับ โอ้ ขอบคุณป้าครับ เดี๋ยวนี้กำลังจะกินข้าวเช้านะครับนี่
ลองเห็นนะ เอาอันผ้ายางสอบปุ๋ย
เออ เออ
ของเล่นเด็กน้อยแต่กี้บ่มีเลย
อืม
ทุกอย่าง อืม
เห็นอยู่บ่กลางจอผาย่างสมัยตะกี้
เออ เอากระโปรงบักพร้าวปอกแป๊กปอกแป๊ก
เห็นจอหนังบ่สมัยตะกี้
เห็น อืม
เคยเห็นเล่นอยู่เป็นบ่
อืม
โอ้ครับ
ก็โดนแล้ว
จากป้านะคุณป้านะครับโอ้40กว่าปีสมัยตะกี้
สมัยแต่กี้มันบ่ทันเจริญ
ครับนี่แถวนี้มีแต่จอหนังผมดินี่กางจอไว้เป็นหมองเป็นหมอง นะครับ
เดี๋ยวนี้มันก็คือว่าล่ะความเจริญ
เด็กน้อยมันมีโทรศัพท์หยังเนาะสมัยตะกี้เด็กน้อยของเล่นบ่หลายก็ได้ไปเบิ่งหนังมาก็มาเอารูปแบบตัวอย่างมาเล่นทีวีก็มีอยู่แต่กี้แต่ว่าห่างบ่หลายช่องสมัยตะกี้
บ่แล้ว สมัยแต่กี้ขาวดำเนาะ
ครับเป็นอีกหนึ่งความทรงจำของผมนะครับมา เล่าประสบการณ์ว่าตอนวัยเด็กผมชอบอะไรมากที่สุดนะครับก็ได้ฟังเรื่องราวมีอีกนะครับญาติๆ 2-3 คนแต่ผมไม่ได้ตามไปสัมภาษณ์นะ ก็เป็น เรื่องราวเล็กๆน้อยๆในการเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ ถึงคลิปหนังกลางแปลงที่ผมไปถ่ายทำด้วยนะครับนี่เป็นประสบการณ์วัยเด็กว่าผมชอบอะไรทำคลิปก็เลยเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังว่าทำด้วยความชอบแล้วก็ใจรักนะครับสำหรับ คลิปหนังกลางแปลงที่ไปที่มาที่ผมไปถ่ายคลิปหนังกลางแปลงก็เพราะว่า ก็เป็นความทรงจำในวัยเด็กนะครับในวันเด็กวันนี้นะครับวันที่ 13 มกราคม 2567 ก็ขอให้เด็กๆเจริญเติบโตที่งอกงามนะครับเป็นคนดีของสังคมนะครับแล้วก็ เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่แล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีของชาติด้วยนะครับสำหรับวันเด็กในวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ครับบ๊ายบายครับสุขสันต์วันเด็กนะครับทุกคน